สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง อาหารเช้านะพี่น้องเนาะ อาหารเช้าพี่น้องวันนี้ก็น้ำพริก น้ำพริกปลาร้าผักกวางตุ้ง พี่น้อง แล้วก็ต้มผักอีกหลายอย่างว่ะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ต้มผักกวางตุ้งพี่น้องมะระ ขี้นก นี่มะระขี้นกพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับยายไทยไทยพี่น้อง มะระพี่น้องมะระขี้นก น้ำพริกปลาร้าผักกวางตุ้ง ไข่เจียว ไข่เจียวบ้านนา ไข่เจียวยายไทยไทย แซ่บก็แซ่บก็ค่อยว่ากันทีหลังพี่น้องเอ้ย พี่น้องกินข้าวกันหรือยังจ้ามากินกับยายไทยไทยเด้อพี่น้อง วันนี้เป็นแต่แซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ข้าวกับยายไทยไทยพี่น้อง เราเน้นผัก เราไม่เน้นข้าวพี่น้องเน้นกราบเยอะๆ กินกลับให้มาก เป็นแต่แซ่บนะพี่น้องเนาะเห็นปะน้ำพริกเราก็ออนซอนมีผลไม้นิดนึง แล้วเราก็จะได้ ไปกินกันพี่น้องไข่เราก็จะสุกแล้ว ไข่ยายไทยๆก็มาเลยเห็นไหมพี่น้อง เองก็อยู่บ้านทำงานบ้านพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้องจ๋านี่คืออาหารเช้าสำหรับวันมื้อนี้นะพี่น้องนะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทับตะไคร้ไปมากินซ่องยายด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ขอพี่น้องมีความสุขกันทุกคนเด้อ แวะมาก็แวะมากด กระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยไทยเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องมีความสุข พี่น้องเบิ้ง นี่คืออาหารเช้ายายไทยไทยพี่น้อง น้ำพริกสีจ้าถึงได้สะได้สวย โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวเจอกันไปตอนกินข้าวเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อกินข้าวจ้า กินข้าวกับยายไทยไทย ประสัน น้ำพริกปลาร้าไข่เจียวผักกวางจุ้งมะระขี้นกพี่น้อง แค่นี้เราก็อิ่มแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้น ข้าวเรานิดเดียวพี่น้องเราไม่ต้องกินข้าวเยอะ กินแค่พอประมาณแต่เราเน้นกลับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกินกันค่ะพี่น้องจ๋า ไปเลย